สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาเบิ่งป่าเห็ดที่เคยเอาอยู่หลังบ้าน มันเคยขึ้น ปีกายนี่ได้ 3 กิโลกว่าๆ หม่องนี้แหละจ้า อยู่ข้างบ้าน ย่างมาหาที โอ้ นี่เด้ ขึ้นละ แต่ว่าเป็นเห็ดอิหยัง ดอกขาว บ่เอาเนาะจ้ะเนาะ ก็ไปเบิ่งนำกันจ้ะ ซ่าๆ ถือกล้องเวียนหัวก็ขอโทษขออภัยแหน่เด้อจ้าเด้อ มาซ่า ไปค่ะ ไปเบิ่งนำกันจ้า ทั้งเห็ดผึ้งหวาน ทั้งเห็ดผึ้งแม่มดละจ้ะ อยู่หม่องนี้ นี่เด้ เห็นแล้วดอกหนึ่ง นี่ เห็ดหยังน้อยอยู่เนาะ โอ้ เห็ดผึ้ง มาซ่าจ้ะ มาซ่า แก่แล้ว เฒ่าแล้ว โอ้ มาซ่า ดอกงามจ้ะแม่ ไปจ้ะ หาต่อจ้ะ ได้อยู่ตัวนี่ อันนี้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งแม่มด เอาค่ะ เอาไว้ก่อน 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 หมาน หมาน หมานดอกแรก ก็ออกซ่าแบบนี้นี่พี่น้อง นี่เนาะ อันนี้เห็ดอีหยัง เบิ่งกัน เบิ่งกัน เห็ดหยัง อ๋อ เห็ดหนังไก่ ยังดอกน้อยอยู่ เก็บ พอเป็นพิธีจ้า ชมวิวไปพร้อม ชมน้ำตกไปพร้อม เป็นน้ำตก ข้อยเคยมาอยู่หม่องนี้ นี่จ้ะ เดินๆ เนี่ย มาขึ้น ปีกายนี่ได้เกือบ 3 กิโลกว่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้คือบ่เห็น หรือมันยังบ่ออก โอ้ พุ้นเด้ เจอแล้วดอกหนึ่ง อ๋อ นี่ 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 เจอแล้วดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งเลือด นี่ บ่ต้องไปไกลเนาะ ไปจ้ะ เดินต่อ เบิ่งว่ามื้อนี้สิได้หลายบ่ บ่ค่อยมักกินเห็ดดอกจ้ะ แต่ว่ามักเก็บให้เพื่อนให้หมู่ ให้เพิ่นเอาไปกิน ตัวเจ้าของมันบ่ค่อยมักกินจ้ะ กินเทื่อเดียวก็เบื่อละ อุ้ย มาเจอเห็ดนาแล เห็ดดิน อุ้ย ยังงามอยู่เลยนี่ เอาค่ะ เอาไว้ไปให้หมู่ โอ้ พี่น้อง ยังบ่ออกจ้ะเห็ด ออกช้าแท้ อยู่สวิสนี่ หาลางเทื่อนี่ก็หาเห็ดกินยากแล้วจ้ะ บ่คือประเทศอื่น เห็นเพิ่นเก็บ โอ้ย สะออนนำ เบิ่งเพลิน มันมือไปนำบัดนี้ ยังบ่ออกพี่น้อง ไป ไป เดินต่อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเห็ดนางรมจ้ะ ว่ามันออกยังเนาะจ้ะเนาะ ประหยัดแบตเตอรี่พร้อม เดี๋ยวขอสต็อปไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ ไปค่ะไป กลับบ้าน ยังบ่ออกจ้ะ เจอแต่เห็ดเบี้ย กินแล้วตาย ซอกจ้ะ ซอก กลับบ้านเนาะจ้ะ ผู้ใดมักเบิ่งก็เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเด้อจ้ะเด้อ มือใหม่จ้ะ มือใหม่ ฝากกดติดตาม ปลูกตะไคร้ให้แน่เด้อจ้ะเด้อ เป็นกำลังใจ แต่กะนานๆ จะลงจักเทื่อหนึ่งหรอกจ้ะ ไม่ได้ลงบ่อยนะจ้ะเนาะ แค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย